เผาป่าไหม
เผาป่านั่นมันไม่ดีแต่ถ้าเผาอีดีแน่ๆเดี๋ยวไหนวะไหนวะโจ้ยังอยู่ไหนอะ อยู่ตรงนั้นเหรอ โอ้โอ้ มึงทำอะไรของมึง ทำมาอะไร
เขาจะให้มันไฟมัน
ลาก่อย ลาก่อยโจ้จ๋า
ลุกโชน จะให้ไฟมันลุกโชน อืม
เชี่ย
อัพเอ้ย
อะไร
รู้เลยรู้เลย พี่ครับต้องกินน้ำยาก่อน
มึงกินยาในวิชั่นยัง
กินไม่กินนี่จะกินเวลา
ฟุบเห็นเขาไหม เห็นเขาไหม อันนั้นยาดำน้ำ
บ่
มาเขาเอายาในวิชั่นให้ ยาตาสว่าง ยาตากรอบ เอ้าทำไมเองมีแค่สี่ปุ่มวะ มีแค่ห้าปุ่มเอง เดี๋ยวเอายาในวิชั่นให้ก่อน โอ้ยมือจอโทรศัพท์เองมันหมดเลย วันนี้เรามาแกล้งเพื่อนกันครับ
ไอ้กินยังเลย
กินแล้วกินจนมันสว่างแล้ว
อือหือ นั่น ไหนขอไปดูใกล้ๆก่อน
เฮ้ยใครจุดทีนที
เอ็งแหละ
เฮ้ยเขาไม่ได้จุด
เขาไม่ได้จุดของเขาไม่มีซีนสีล็อกเลยแหละ
อ๋อเหรอ ก็ไม่ไปเอาอ่ะ
อืม
อ้าวใครระเบิดอีกแหละ
อืม
เสียงดังมากโอ้โห อืมยังไม่เล่นเอาชีวิตรอดนี้
ไอ้ว่าเสือทีเอ็นที
ไม่รู้กูไม่รู้ ไม่รู้เรื่องเลย รู้หรือเปล่า
เอาไม่ได้เอ็งแกล้งเขาหรือเปล่า
มึงได้แกล้งบ้านเองสิ ไม่ได้แกล้ง
เขามองเองเขามองเองไม่เห็นเลยดิ
ไม่ได้แกล้ง เองมาในถ้ำสิ มาในถ้ำ เองพร้อมจุดทีนทีหรือเปล่าคือแค่นั้นแหละ เองเจอทีนทีตรงนั้นตรงไหนเองก็จุดเลยเด้อแต่อย่าเพิ่งเข้านะตอนนี้ กำลังพยายามวางทีนทีอยู่ <laughs> แต่เขาแกล้งบ้านนี้เขากินยาล่องน้ำน้ำยาล่องหนแล้ว ไม่ใช่
เขาจุดเลยเด้อ
อย่าเพิ่งจุด วายไม่จุดไม่ต้องจุดแล้ว
อะไร
ฟังไปดูนะนั่นไงครับผม โอ้ยโอ้ย เอาซะเครื่องแหลกเลย เขานี่เห็นเขาไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นตอนไหนอะ
ยังไงเอง
ไหน
เอาไปไปสร้างที่ใหม่ปะเอา
ปะ
ไหนเอ๊ะเอ๊ะนะเอ๊ะออกมาก่อน
เอ็งไปก่อนเขา เอ็งไปก่อนเขา เขาใส่สกินล่องหน ต่อเล่นไปเดินไป เดินกินลูกชิ้นอีกเหรออร่อย โอ้ยน้ำมันเยิ้มเลยลูกชิ้น ไปไหนอะ
เห็นที่แล้ว
รอก่อน รอก่อน ไปไหนวะจ๊ะ
เขากลับมาที่เดิม
กลับไปในบ้านคืน กลับที่บ้านคืน
เพื่อเพื่อมาหาเอง
กลับไปที่บ้าน ไปเดินไป เอ็งเดินไปไหน
อัพซอมบี้
ไม่ต้องกลัวมันหรอก บูมมันเลย
จริงอะ
อืม สเปคไม่เยอะเครื่อง แหลก
ตู้ เอาไปเห็นเขาไหม
เห็น
บางมาตามเขา
อย่าพึ่งอย่าพึ่งรอกันก่อนไหนอะ
อยู่เนี่ย
มาที่เดิมมามาที่เองระเบิดอันนั้น ไปบินไปบินไปไหน
ให้ให้ให้เขาเห็นเองก่อน
ไม่ให้เห็น เดินไป เองไม่เห็นยาเหรอ ไปไหนนั่นเออรีบไป ไม่ต้องวางระวังหรอก ไปวิ่งในวิชั่นมันก็น่าจะเห็นนะ ไอ้โจนี่ไม่ชอบสังเกตเลย แหลกชิบหายเลย เฮ้ยไปไหนอะ หยุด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 
ไม่เป็นเขามาหาพี่ด้วยพี่มาเขาจะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ เออนี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยที่เองจะอยู่แหละเองเองอยู่ตรงนั้นแหละ
อ่ากดหาที่ร่มหลบ
โอ้เบ็ดหมด
ไม่ใช่หรอก
ฉากสุดท้ายจบเพียงแค่นี้ ลาก่อย ตั้ม
จบเพียงแค่นี้
ลาก่อย
ลาก่อย
โอ้ยเขาก็เหมือนกันเลย